กราบได้ที่เดียวในไทย พระศรีสรรเพชญ์ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของกรุงศรีอยุธยา ตอนนี้อยู่ที่ไหน หลายคนยังไม่รู้ว่าใต้ฐานรากเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 1 ในวัดโพธิ์แห่งนี้ บรรจุของล้ำค่าเอาไว้หลายอย่าง รวมถึงพระพุทธรูปสำคัญของกรุงศรีอยุธยาด้วย คลิปนี้โอจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ หากรัตนโกสินทร์มีพระแก้วมรกต กรุงศรีอยุธยาก็มีพระศรีสรรเพชญดาญาณ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่เลื่องชื่องดงาม และปิดด้วยทองคำหนักกว่า 171 กิโลกรัม ถือเป็นมงคลครั้งใหญ่ที่ต้องมาสักการะให้ได้สักครั้งในชีวิต โดยในปีพุทธศักราช 2337 ได้มีการบรรจุพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งชำรุดมาแต่กรุงเก่า เข้าวางบนรากฐานพระเจดีย์ จากนั้นรัชกาลที่ 1 เสด็จทรงวางอิฐทอง อิฐนาค อิฐเงิน แล้วยังมีการบรรจุพระบรมธาตุ รวมถึงพระเขี้ยวแก้ว พระเขี้ยวทอง พระเขี้ยวนาคอีกอย่างละองค์ด้วยค่ะ ทรงถวายนามว่าพระมหาเจดีย์ศรีสรรเพชดาญาณ แม้จะได้มากราบนะคะ แต่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา พุทธลักษณะของพระศรีสรรเพชญ์ยังคงเป็นปริศนา คลิปหน้าโอโอพาเปิดความหวังใหม่ ได้กราบเศียรองค์พระศรีสรรเพชญ์ที่อาจเหลือรอดมาจากสงคราม ใครอยากรู้ข้อมูลคลิปนี้เพิ่มเติมโอโอเขียนไว้ให้ในเพจแล้วไปตามอ่านกันได้ค่ะ คลิปดีๆแบบนี้มีอีกเยอะ กดติดตามช่องกินเที่ยววัดไว้ด้วยนะคะ